สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Tticc Tournament ครับผมพากย์ให้คนดูเล่นครับเมื่อผู้เล่นครับเพื่อนๆมาเล่นที่ Tticc Tournament ครับผมจะจดสถิติทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการชนะครับ win rate นะแล้วก็อัตราการฆ่ากันตาย KDA นะครับแล้วผมจะคำนวณค่าเหล่านี้ครับออกมาเป็น MMR หรือ Matchmaking Rating นะครับซึ่งก็คือตัวบ่งชี้นะครับวัดความสามารถของผู้เล่นโดยที่ base คะแนนจะอยู่ที่ 1,000 แต้มชนะก็บวกแพ้ก็ติดลบง่ายๆแค่นั้นครับผมไลฟ์ที่ Facebook Fan Page ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับช่วงเวลา1ทุ่มกว่า2ทุ่มเป็นต้นไปเพื่อนๆมาเล่นกับผมหรือจะมาพากย์กับผมด้วยก็ได้เช่นกันครับไม่มีปัญหาถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมลงคลิปเกม RoV มันๆทุกเกมแน่ๆครับมาดูเกมนี้ครับเพื่อนๆฝั่งทางด้านสีน้ำเงินนำทัพโดยเอกออนครับฝั่งสีแดงนำทัพโดยเบลลาทิกนะครับซึ่งก็คืออันดับ 2 และอันดับ 3 นะครับใน Tticc ทัวร์นาเมนต์เกมนี้น่าจะดุเดือดสุดๆครับเอา 2 กับ 3 มาเจอกันแล้วเกมนี้ผมมีผู้พากย์ทางบ้านมาร่วมพากย์กับผมครับน้องเคนะก็น่าจะสนุกกันอยู่ครับโบ๊ะปะโบ๊ะปะกันไปเอามาติดตามเกมนี้ครับผมว่าเป็นยังไง ไอโลมสรุปไอโลม นั่นไงเรียวม้าโลมจริงด้วย
เรียวมาโล
ว่า
จริง
ไอออนบอกว่าพี่ผมไม่เล่นออพี่ผมเล่นเรียวม้าโลม
งัดสอง
เอาแล้วเออร์ลอนครับโอ้โห first blood ไปเลย
ลิตเติ้ลก็ได้สองที
แม่ เพิ่งเด้งตัวเองมาตรงกลางครับอยู่ดี first blood ครับเออร์ลัน
นี่แบบเวฟสีแดงก่อน ด้วยนะเนี่ย
โอ้แล้วเวท buff แดงด้วยโอ้แล้วลิเตอร์งัดโดนไป2ไป3 สวยอยู่แล้วเพนโดนไปอีก1แล้วแก๊กว่ายังไงโดนเตะ
งัดสอง อุ้ย
flicker โอ้ยเข้มจัดครับฝั่งสีน้ำเงินครับ
อุ้ย
มากันเป็นทีม
ลิตเติ้ลงัดสวยมากอ่ะนี่เอาไงงัดต่อไหมงัดต่อ
งัดต่อเนื่องครับโอ้แล้วเหลือเออร์ลอนกับเซฟิล่าเอ้ยเก็บได้อยู่2ตัว เหลือเออร์ลอนกับเซฟิล่าตรงนี้ครับโดนโอเมนไถอยู่ตียังไง และเรียบร้อยเออร์ลอนเหลือคนสุดท้ายครับแม่และทางด้านมาจ้าครับใส่สปินหนีเออร์ลันครับแต่นั่นคือเออร์ลันของทาคุมิครับผู้ขับรถครับในทางด้านครับ โอ้โหโตโยต้า AE86 ครับแม่ขับรถตามครับหนีฉันขับรถตาม
หนีไปไหนฉันมาแล้วประมาณนั้น
เอาแล้วแก๊กดึงโดนซิลิก้าครับโอ้รอดหรือเปล่าครับซิลิก้าโอ้เรียบร้อยแก๊กของ Ancient 1A1 ครับผมบอกแล้วครับอย่าปล่อยครับ โอ้โหไม่แบนครับ
คือ
เขามาวิ่งแป๊บเดียวถึงครับ
ใช่อยู่นะ
โอ้แล้วแก๊ก Ancient 1A1 แกเล่นอย่างกับ hack map อยู่แล้วนะแล้วเพนเข้าไปเปิดใส่ครับโอ้แล้วเรียวมะแทงจิ้มว่าไงเพนโดนงัดสองเรียบร้อยเพนครับ
เกมนี้เพนไหวไหมครับ สวัสดิกายังฟาร์มอยู่นะ
อยากให้เขาเกิดดิเขาต้องฟาร์มเขาเป็น carry ครับอยากให้เกิด
คุณ เลด เออ เลดมานี่เพนอยู่ไม่นิ่งเลยนะ ซิลิก้ายิงปิ้วปิ้ว
อุ้ยแล้ว เซฟิล่าครับซิลิก้าเซฟิล่าอะไรล่าล่ามาอีกแล้วครับชื่อฮีโร่เรียกยากๆ
ทำไมน้องมาภาพยังไงเป็นอย่างนี้ทุกที
เอาแล้วโอเมนคุยกับเออร์ลันเออร์ลันครับแม่สับไม่โดนโอเมนครับแม่สับว่าวสับลมเป็นปีแล้วตอนนี้
เอ้ย
โอ้แล้วเซฟิล่าโดนเยอะแล้วครับตรงนี้โอ้แต่ยังใช้
เฮ้ยเอาแล้วตรงกลาง
skill อะไรครับนั่นมันทำให้โดนไม่โดนตีใช่ปะ เลยมิเตอร์เข้าไปงัดต่องัดสามยังไงต่อ
อันติอันติ
โอ้โห
กันมาแล้วดึงฟิกเกอร์ผมฟิก
เอาแล้วแก๊กครับเห็นซิลิก้าครับตีอยู่นั่นครับฟิกเกอร์ดูดเข้าไปทันทีแล้วซิลิก้าครับอยู่ลึกเกินโดนเออร์ลันครับควานสว่านลงไปตรงหัว
ดูดฟิกเกอร์ ฟิกเตอร์ครับ
และเรียบร้อยตายไปได้แล้วตามด้วยลิกเตอร์ครับโอ้โห
เออโล มา โอ้
ตอนพี่หยุดหายใจ ไอเคเติมได้เลยนะเคเติมได้เลย
ได้ได้ เฮ้ย แกดึง
เอาแล้วเอ้า เออร์ลันครับแม่ทำสวยทุกจังหวะแล้วตรงนี้ครับอภิโตรากอนครับยังไงครับโอ้แล้วทางด้านเรียวมากดแข็งทันและเพนกำลังจะตายโดนมาจ้าสายอยู่และเพนว่าไงเพนยังรอดไหมเพน
ล่างโดนแล้ว เพน หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วเพนเออรอดรอดโอ้ยค่อยพารอดมา
โอ้โหรอด
อย่าบอกนะว่าเก็บไว้เอ้ยลิเตอร์เข้าไปหนึ่งหนึ่งสักออกมา ได้มังกร
อ๋อแล้วเออร์ลันทบคุยกับเรียวโอเมนอีกแล้วครับโอ้คุยกันทั้งวันครับสองคนนี้แล้วในเอ็กเพสใส่เออร์ลันครับ
ว่าล็อกแล้ว อันตี
เออร์ลันสว่านลงมาสับเข้าไปเลือดเด้งนิดนึงว่ายังไงต่อยังไงอีกที
โอ้โห
ตีหัวแต้เรียบร้อ
โอ้โหโอ้โห
ยเซฟิล่ามาช่วยไว้ไม่ทัน
เส้นยาแดงผ่าแปดเซบิล่าไปนิดเร็วนิดนึงแค่ได้เนี่ย
ผ่าก้าได้ไหม
คลิป
ดูดคลิป
ใช่ครับดูดคลิปแบบไม่ให้ใครเข้ามา
หิวอ่ะ
ใช่ อยากให้เอ้ยเดี๋ยวมา
โอ้แล้วเซฟิล่าโดนเรียวมะเช็คพุ่มเพนแอคโนเลเข้าไปลิกเตอร์ว่าไงมีเรียวมะลิกเตอร์มาจ้ากำลังมาช่วยแล้วโอ้โหแล้วแก๊กกำลังเข้าไปแวนตีแวนยังไงลิกเตอร์งัดเข้าไป2 3เพนเข้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใส่ตีเรียบร้อยเก็บลิกเตอร์ไปได้แล้วตามด้วยเรียวมะแล้วตีก้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่เจอแก๊กดูดตรงนั้นแต่เหลือแค่แก๊กครับตรงนั้นครับโอ้
เอ้ยตาย เซติก้ายิง ดูด แวน แวนเอ้ยเว้ยฟิกเกอร์ว้าวโอเมน โอ้โหเสียดายนิดนึง
โอเมนครับ
โอ้ยป้อมตีตายไหมครับเอ้ย
โอเมน
ไอ้นี่มาแล้วเอโรอันติมาแล้วแล้วก็สับไปด้วยขวาน ไอ้หนึ่งสองเชลโลตีเซติก้ายิงอยู่เพนมาอีกที
โอ้โหเกือบได้เอ้ยเพนมาสวยอยู่เก็บไป2แล้วโอเมนกำลังจะกลับบ้านไม่ได้กลับเพราะมีเพนมาครับโอเมนครับ
เออเพนมาอีก เพนมาจะเก็บ เพนบอกมา นี่มาแล้วเพนบอกว่าข้าคือเพนข้าคือพระเจ้ามาขอตีหน่อยทีเดียวนิดนิด
เรียวมากำลังมาช่วยแล้ว
นิดล้นอยู่นิดมาแล้วเอาปันหนึ่งทีเออได้
เรียว มาลิกเตอร์มาเพนขากลับว่ายังไงขากลับจะกลับได้หรือไม่
อ้าวตาย
เรียบร้อยหิวครับ
<laughs> เออโลอันตีใส่ซิติก้าครับผม
ซิลิก้าตีโดนสับเรียบร้อยหรือเปล่าซิลิก้าว่าไงโอ้โหแรงว่ะ
หนึ่งสองสับขวาน อิชอุ้ย แรงจัง เอาแล้วต้องไปเล่นแล้วมั้ง <laughs> ซิติก้า
แล้วมาจ้าโอ้ยแก๊กดึงโดนเดียวมาครับว่าไงครับเดียวมาตรงนี้โอเมนอยู่ยังไม่ได้อะไรครับ
ได้
A red team tower has been destroyed.
แล้วซิลิก้าจะโดนหรือเปล่า
ดิก้า นั่นสีมาแวนมาแล้ว
แวนมาแล้วแล้วซิลิก้าว่าไงแวนตันไหมแวนยังไม่ตันปล่อยให้
อุ้ย
แก๊กกับไอ้นี่เข้าไปก่อนนั่นแหละครับซิลิก้าอยู่ลึกเกินแต่โอเมนก็เก็บไอ้แวนไปได้ครับเมื่อกี้
ใช่
โอเมนเข้าไปกันกลางครับเคลียร์ creep เรียบร้อยสวยงาม แม่16-14การเงินก็สูสีเนาะ
ใช่ใช่สูสีมากเลย
อ๋อแล้วเซฟิล่าไม่ชอบคุยกับเอกออนเหลือเกินครับโอ้เรียบร้อยครับมีเพลงเข้าไปล้วงลับตับแตกด้านหลังครับเอกออนหายไปเลยครับทางด้านเรียวมะ
แบบ
พี่ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเซฟิล่าเลยไม่ค่อยอยู่ใน
ไม่ใช่แรงอยู่แรงสุดๆเลยอะ <laughs> ต้องบอกว่าแรงสุดๆเลย
meta ตอนนี้เพิ่งมาอยู่แล้วตรงนี้ครับโอ้แก๊กดึงโดนใครครับลิกเตอร์แต่ตรงนั้นเหลือแค่แก๊กกับเซฟิล่าครับเออรอบเพื่อนยังไม่ได้มาช่วยอยู่และแก๊กกำลังดูดโดนสกัดไปก่อนและลิกเออร์ลันสับไปโดนเยอะอยู่ก็จริงแต่ตรงนั้นครับไม่มีใครอยู่และเหลือแวนโดนโอเมนไล่โอ้โหตายไป2ครับฝั่งสีแดง
ไม่ได้สอง เซริก้ายิงฟรีจากข้างหลัง เอ็น
เพนลังเลลังเลครับเพนเหมือนจะลังเลครับ
ในชีวิตนี่ลังเลในชีวิต
โอ้แล้วเรียบร้อย
จึ๊บ
เพนลังเลครับเมื่อกี้
ถ้าไม่ลังเลนี่ฆ่าได้อยู่
น่าจะหนีครับ ตอนแรกเหมือนจะหนีครับเอ๊ะเหมือนเอาเอ๊ะหนีเอาไอ้ไงดี
เออเอาจะหนี <laughs> เอาจะ
เอาแล้วแวนจะตายหรือเปล่าลิกเตอร์เปิดมาลิกเตอร์ไล่กวดแล้วแล้วเซริก้าเปิดตีตีแล้วแก๊กเกิดแล้วแล้วทางด้านไลฟิล่าจะตายหรือเปล่าแก๊กดึงไปโดนไกลไหมไม่โดนแล้วแก๊กดูดโดน
เฮ้ยสวยดงสวยมากห้าตัวอุ้ยเออแล้ว
4-5 ตัวสวยอยู่เออรั่นว่ายังไง เออรั่นจะเอาใคร เออรั่นตายอีกหรือเปล่าเดี๋ยวจะจบเอานะตายกันหมดโอ้ยังได้อยู่
เออ เอออย่าเออ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห
เพนเกิดแล้วเพนเกิดแล้วพี่เพนเกิดแล้วอุ้ยดูสวยมากเมื่อกี้ห้าตัวเลยฮัลโหล
เป็น แก๊กโดนเลนเข้าไปยังไงอ้าว
เออ
แล้วเจอซีก้าเก็บซีก้าแทนโอ้โห่
เลือไปนิดนึง นี
เฮ้ยชุดเดียวซี้ก้านอนเหมือนกัน
โอ ยเกือบตาย ใช่
คือถ้าเพนได้เปิดซีก้าก่อนซีก้าก็ตายแต่ถ้าซีก้าได้เปิดเพนก่อนอ่ะเพนก็ตาย
ใช่ใครเปิดก่อนท่านอ่ะใครเปิดก่อนตาย
เปิดก่อนได้เปรียบครับกวนอูไม่ได้บอกไว้ได้ยินอยู่โอ้ยแล้วลิกเตอร์โดนแก๊กดึงครับ
ภาษาพม่าคือก็ตาย
โอ้รอดหรือเปล่าแก๊ก เรียบร้อยปลอดภัยครับลิกเตอร์ครับไม่รอด
ลิเตอร์ ลิเตอร์
แล้วไอ้นี่ก็ตายไปด้วยเพน
แกดึง
ต่างคนต่างตายครับแล้วเซฟิล่าก็ไปแก๊กพุ่มเจอตรงนั้น 2-3 ตัวครับโอ้โหแล้วทางด้านซิลิก้าครับเปิดตีปงปักปงปักครับโอ้แวนตายไปก่อน แม่ตีสดครับ
อืมอืมโอ้ยซิลิก้าตาย
ซิลิก้าตายแต่
โอ้มันคุยกับ
ยังไงครับเออร์ลันยังตีอยู่ครับเออร์ลันโอ้โหเออร์ลัน MVP ไปดีกว่าครับอย่างนี้โอ้สับแหลกแหกสะบัดครับบังต่อเขาสับรัวๆแล้วตรงกลางคีบเข้าพอดีว่ายังไง
คลิปกลางด้วย
โอ้โหสับแหลกแหกสะบัดครับเออร์ลัน
อีก2 วิอี2 วิออลิเตอร์เกิดแล้วตอนนี้คือ
ก็ต้องรีบเคลียร์ creep ครับ
เกิดแล้วมีคลิปอีกตัว
แต่ creep มันเลือดน้อยมาก
มีคลิปตัวเดียวเคลียร์ได้อยู่
เอาแล้วแก๊กดึงใส่ลิกเตอร์ทันทีแล้วดูทันทีครับเออร์ลอนสับไหมครับสับเลือดเด้งแต่เลือดโอ้เออร์ลอนโดนป้อมตีจนตายและตีฟีล่าก็ตายไปด้วยโอ้โห
ครับ มันมีคลิป คลิป เอ้ย อุ้ยตายสอง มีป้อม โลมตีป้อมแล้วงานนี้
แน่ หิวป้อมและแก๊กทำหน้าที่เป็น
ไม่ง้อแท้งไม่ง้ออะไร
carry ครับตีป้อมสดครับ
ใช่ อีลืมไปรู้เปล่าว่าแบบนี้คือแบบตีป้อมตีแรงมากนะครับ
มันแรงตั้งแต่แผ่นที่แล้วแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ปักมาใหม่อีก
ห รือว่าแรงขึ้นกว่าเดิมอีก
แรงขึ้นอีกเท่านึง
โอ้โหแรงกว่าเดิมอีกเหรอ
เราขึ้นแรงขึ้นกว่าเดิมอีกเท่าหนึ่งใช่ครับเท่าหนึ่ง
โอ้ แม่ลั่นเซฟิล่าครับตายไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะป้อมฮะโอ้
เพราะป้อมใช่เพราะป้อมเลย
ไม่เห็นเหรอครับว่ารถคันนั้นครับมันเลือดเหลือน้อยเต็มทนครับโอ้โห นะครับแล้วป้อมมันไม่ตีใครนะมันตีไม่ได้ตีแก๊กนะตีคนเลือดน้อยครับแก๊กไม่ยอมตี
เสียดายฮะ ไม่ตี
Has been destroyed.
แล้วยังไง
ทำงานไงเซฟิล่าสตันหนึ่ง
โอ้ยแล้วแก๊กยิงโดนใครโดนมาจ้าแต่มาจ้าแกมีทางด้านตีหนีมาอยู่เป็นผี
ดึงโดน อันติ ลิเตอร์งัดว่าวงัดไม่ได้
อุ้ยแล้วเพนเข้าไปลงรับแต่ด้านหลังแล้วหรือเปล่าได้ยังได้ไหมโอ้โหสีน้ำแดงเอ้ยมั่วเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้นะ มั่วมาก
โอ้แต่ซิลิก้ายังไม่ตายไงประเด็น
แกเอาไง เฮ้ย แวนโดนนัด
โอ้แวนโดนเก็บครับเหลือ2ครับฝั่งสีแดงครับเอาพลิกหรือเปล่า
และอันติ อีกแล้วครับไม่น่าได้แล้วล่ะ
โอ้โห เหลือเซฟิล่า
เคลียร์ไม่ได้นะ damage ไม่มี
ใช่ โอ้โห
damage ไม่มี
เหมือนมันจะเข้าสวยแต่ก็ไม่ซะทีเดียวครับเพราะว่าเอาซิลิก้าไม่ได้ครับฝั่งสีแดงครับ
อืม
เราต้องรีบเคลียร์ creep ครับตรงนี้แก๊กว่าไงครับเคลียร์
เสียดายเนาะ
creep สำเร็จไหมครับ
เอาไงครับเคลียร์ได้นะเซฟิล่ามีอันติไหม
เดี๋ยวได้เหลือตัวหนึ่งตอนนี้
เออเคลียร์ได้เคลียร์ได้
โอ้โหตีเซฟิล่าตายเลยครับทางด้านครับซิลิก้าตีเซฟิล่าครับโอ้โหไม่ได้เป็นเพื่อนกันครับแค่ชื่อคล้ายๆกัน
อุ้ยอุ้ย สูสีมากคือสูสีแบบพลิกไปพลิกมาต่อยมาต่อยกลับในบานนั้นนะดูป้อมก็ด้วย
ต้องเอาซิลิก้าให้ได้ทุกอย่างจบครับเรื่องจะเงียบครับฝั่งสีแดงใช่ทุกจบเลยเพราะว่าสีแดงนี่ไม่มี
ใช่
damage เอ้ยสีน้ำเงินไม่มี damage นะอยู่ที่ซิลิก้าตัวเดียวแล้วตรงนี้ครับเออร์ลั่นครับไปเอาแล้วครับซิลิก้าครับเห็นตั้งป้อมตรงนั้นแล้วเรียบร้อยครับซิลิก้าเร็วมาตายไปก่อนแล้วแก๊กดูดสวยหรือเปล่าโอ้โหแต่อย่างนั้นครับแดงแกยังเหลืออยู่3ครับโอ้โหแวนตี
เคนล้วง ซิลิก้าไงซิลิก้าตายแล้ว แกดูสวย มาชาติ โอเมนโอเมนลอน
แวนต้องตี
โอเมนตี
แวน
แวนตีอยู่
damage มีไหมโอ้โห
ไม่มี
เอ๊ะทำไมครับโอ้เมื่อกี้ได้สวยแล้วครับแต่สีแดงน้ำเงินนะมันมี skill เอาตัวรอดเยอะครับทางด้านลิกเตอร์ก็มี retaliate ครับแล้วมาจ้าก็มีครับแต่ปล่อยเป็นผีครับโอ้โหยังไม่ตายครับตัวแท้งครับโอ้
โอเมนกับลิเตอร์แต่ถึกแต่มี damage อยู่นะ
ใช่ เขาออกเป็น damage ป่ะไอ้ลิกเตอร์ออกเป็นอะไรออกเป็นกรอบหมดเลยลิกเตอร์
ประกอบแต่ว่ามัน ใช่กรอบหมดเลยแต่ ulti ของลิเตอร์มัน damage ไงระเบิดได้
ใช่
งัดด้วย
โอ้แต่แวนเมื่อกี้ตีฟรีอยู่นะทำไมมันไม่ตายครับ
ตีไม่เข้าอ่ะตีไม่เข้าครับไม่ใช่อะไร ตีฟรีแหละ
โอ้ไม่มีเจาะเกาะครับแวนไปออกเป็นเกาะฟ้า
อืม ฮอตเขตกับดูเลือดใหญ่ดูเลือดไอ้เตบีดนะ
ใช่ แล้วก็คลิก็สายฟ้าคือมันตีเร็วอย่างเดียวครับ มันเลยไม่เข้าไง
ไม่มีของเจาะก่อน
แวนไม่ได้ออกมุลานะ
ถ้าออกมูลาสวยเลยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเกาะหนาเอ้ยดึง
อุ้ยแล้วแก๊กดึงโดนครับเช็คพุ่มดึงโดนลิกเตอร์แต่ลิกเตอร์รีเทเลียแล้วฟิกเกอร์หนีออกไปได้เหมือนกัน
รออยู่
พอแล้วซิลิก้าได้ดาเบสซิ่งแล้วฝั่งสีแดงจะเล่นลำบากแล้วนะ
ใช่เพนจะล้วงทีเดียวไม่ตายนะ
แล้วเพนเข้าไปเก็บ
ปีเตอร์เจอ
ยังไง ซิลิก้าไปดันคลิปอยู่
รับขวา
แล้วตรงนี้ครับเมื่อมัวตัวเตี้ยแล้วครับแล้วเรียบร้อยไหมครับซิลิก้ามาแล้วครับตั้งป้อมครับตีปากโปกแปกปากตีแต่แก๊กครับดึงสวยอยู่ใส่ซิลิก้าซิลิก้าตายไหมครับซิลิก้ายังไม่ตายครับโอ้โห
เล่น เซติก้าป้อมใหญ่ ไป
เหลือเพนคนเดียวครับตอนนี้
เพนเอาไงเพนตัวเดียว
โอ้แล้วจะจบทันทีครับฝั่งสีทางด้านครับสีน้ำเงินครับโอ้แล้วเพนกลับไม่ได้หรือเปล่าครับมาจ้าตีตายไปแล้วทีชีเพื่อชาติครับมาจ้า โอ้โห
อุ้ย
อะไรตกอ่ะ
<laughs>
โอ้จบครับ
เปล่าเปล่าเปล่า
โอ้ เอาซิลิก้าไม่ตายครับโอ้เรียบร้อยชัยชนะครับเป็นของฝั่งสีน้ำเงิน
เสียดาย เมื่อกี้ เมื่อกี้เพนโดดไปที่ซิติก้าแต่แก๊สดิงซิติก้าครับ
ไม่ได้เตรียมกันนะครับแม่
<laughs> เหงาเลยเพนเหงาเลยอ่ะนี่
ฝั่งสีน้ำเงินครับแม่ VP ครับเป็นทางด้านโอเปนครับ7415ครับ 10.7 ครับฝั่งผู้แพ้ครับแกร็กครับ257 8.1 ครับ โอ้โห